อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่2ของการมาเที่ยวครั้งนี้ครับ ตอนนี้เรากำลังเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมครับ ทริปต่อไปของเราวันนี้ เราจะไปสวนนงนุชกันนะครับ พร้อมยังเจ้าดื้อ
พร้อมแล้วครับป๊าป๊า
ตอนนี้เราก็ขับรถเข้าอุโมงค์กันแล้วนะครับ สวยงามมากเลย เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อนนะครับ เราก็มาถึงร้านแล้ว เจ้าดื้อกินให้อิ่มเลยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูไดโนเสาร์ เราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วครับ ข้างซ้ายจะเป็นที่ขายผลไม้ทุกชนิดแล้วครับ และก็ดอกไม้กล้วยไม้ทั้งหลาย อยากจะบอกว่าเข้ามาข้างในสวยงามอลังการมากเลยครับ เดี๋ยวถามพี่ยามก่อนครับ ซื้อบัตรที่ไหน ซื้อบัตรตรงไหนครับพี่
ขี่เข้าไปด้านในเลยครับ
อยากจะบอกว่าสวยงามมากเลยครับ เนื้อที่ตั้ง 1,700 ไร่ และเขาตกแต่งทุกตารางวาเลยครับ โอ้ย สวยงามจริงๆ อลังการด้วย ลานกว้างๆที่เห็นเขาเอาไว้จอดทัวร์จีนกันครับ ทัวร์ต่างประเทศจะมากันเยอะมากเลยครับ ส่วนรถส่วนบุคคลจะจอดอยู่ข้างในครับ เดี๋ยวเราจอดรถก่อนนะครับ เตรียมตัวไปซื้อบัตรเข้าชมได้เลย ไปไปเจ้าดื้อ ถ่ายรูปกันหน่อย โอ้ยหล่อเหมือนพ่อเลย อุ้ยเจอไดโนเสาร์ด้วย ไปไปเดี๋ยวเราไปซื้อบัตรกันครับ ราคาเข้าครับ คนละ 400 บาท เด็กเข้าฟรีครับ หลังจากซื้อบัตรเสร็จครับ เข้ามาชมเลย โอ้ยรถข้างหน้าก็สวยแล้ว อยากขับจังเลย ไปๆเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า ซ้ายมือจะเป็นสวนดอกไม้นะครับ มีพันธุ์หายากด้วย สวยงามมากครับ อุ้ยนั่นอะไร ช้างเต็มเลย น่ารักจัง โอ้ เดี๋ยวเราเตรียมตัวขึ้นรถกันนะครับ พี่ไกด์จะพาทัวร์แล้ว ขึ้นรถเลยเจ้าดื้อ
ครับป๊าป๊า
นักท่องเที่ยวส่วนมากจะเป็นชาวจีนและก็ฝรั่งครับ คนไทยจะมีน้อยมากเลย พี่พัทเห็นช้างตัวใหญ่ไหมครับ
เห็นครับ
ส่วนขวามือจะเป็นโรงละครครับ โรงการแสดงต่างๆนานา ตรงนี้เราต้องซื้อตั๋วเพิ่มครับ ใกล้ถึงทางเข้ารับชมแล้วครับ เราเข้ามาแล้ว ตรงนี้เขาเรียกว่าต้นมะพร้าวทะเลครับ ราคาต่อลูกก็แพงหูฉี่เลยครับ ราคาต่อลูกหลักหมื่นถึงหลักแสนเลยครับ ดอกไม้ต้นไม้ที่นี่มีขายทุกชนิดเลยนะครับ พี่ๆน้องๆมาซื้อได้เลยนะครับ ราคาไม่แรงอย่างที่คิด เจ้าดื้อยิ้มหน่อยครับ กำลังตื่นเต้นอยู่ ใกล้ถึงโซนไดโนเสาร์แล้วนะเจ้าดื้อ ช่วงนี้จะตื่นเต้นเป็นพิเศษ มีแต่ไดโนเสาร์ ของชอบเลย มาถ่ายรูปกันก่อนเจ้าดื้อ ชอบไหม
ชอบมากเลยป๊าป๊า
โอ้ไดโนเสาร์ตัวใหญ่มากเลย ไปกันเจ้าดื้อ เดี๋ยวเราเตรียมตัวขึ้นรถกลับกัน สนุกไหมเจ้าดื้อ
สนุกครับป๊าป๊า บ๊ายบาย
ถึงแล้ว เดี๋ยวเราเอากล้วยไปป้อนช้างกันดีกว่าครับ
แม่แม่หนูขอกล้วยหน่อยครับ กินกล้วยนะครับพี่ช้าง เดี๋ยวหนูป้อนให้
เจ้าดื้อเดี๋ยวเราไปดูรถกันครับ รถทุกคันสวยงามมากเลยครับ มีแต่รถแปลกๆทั้งนั้นเลย ไปเดี๋ยวเราเตรียมตัวกลับกันครับ ก่อนกลับเดี๋ยวซื้อของเล่นให้อันหนึ่ง โอเคไหมครับเจ้าดื้อ
โอเคครับป๊าป๊า
ที่ต่อไป เราจะไปหาดจอมเทียนกันครับ พาเจ้าดื้อไปเล่นน้ำหน่อย ถึงแล้วหาดจอมเทียน เดี๋ยวเราหาโต๊ะนั่งกินข้าวกันครับ ริมหาดเลย อากาศตอนนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ พอนั่งได้ พร้อมไหมเจ้าดื้อ
พร้อมครับ
ถึงหาดแล้ว เดี๋ยวเรากินข้าวกันนะครับ รอให้แดดร่มๆหน่อย เดี๋ยวเราจะลงน้ำทะเลกัน มีผู้สาวจีนใส่บิกินี่ด้วย ลุงจะบังผมทำไม ไปเจ้าดื้อลงเล่นน้ำทะเลกัน วิ่งวิ่งเร็วๆ ชอบไหมเจ้าดื้อ
ชอบครับ
เล่นน้ำเสร็จแล้วเราก็มาที่พักกันครับ เอาของมาเก็บก่อน แล้วค่อยขับรถไปซื้อของกินกัน วิวข้างนอกสวยมากเลยครับ ติดทะเลด้วย เดี๋ยวผมจะพาไปดูสระว่ายน้ำบนดาดฟ้านะครับ อยากจะบอกว่าวิวสวยมากๆเลย ถึงแล้วครับ มีห้องฟิตเนสด้วย ช่วงนี้คนจะไม่ค่อยมีครับ เป็นช่วง low season เราก็เลยเหมาดาดฟ้าไปเลย เดี๋ยวขึ้นไปดูสระว่ายน้ำกันครับ สวยงามมากเลย มีที่นั่งเล่นด้วย วิวหลักล้านเลยครับ ตอนนี้ฟินสุดๆ เดี๋ยวเราไปตลาดเทพประสิทธิ์กันนะครับ ของกินเยอะมากเลย นักท่องเที่ยวต่างชาติชอบมาครับ ไปไปเจ้าดื้อ
ครับป๊าป๊า
เดี๋ยวรอกลับที่พักกันก่อนนะครับ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตจะถ่ายคลิปมาให้ดูนะครับ บ๊ายบาย